ตลาดนัดในเมืองวอลลองกอง ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย พี่น้องคะ ร้านขายดอกไม้ ดอกไม้สด ราคาก็สูงอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่มาเดินดู ร้านที่ขายดีที่สุดที่ตลาดเปิดท้าย ก็คือร้านขายดอกไม้ ร้านขายช่อดอกไม้ขายทั้งเป็นช่อจัดช่อขายทั้งเป็นดอกไม้ขายเป็นก้านจังซี่เนาะค่ะกุหลาบเนี่ยขายเป็นก้านจังซี่นะคะ คนเข้าคิวซื้อเลยนะคะ ขายดีมาก ก่อนที่จะนั่งพูดคุยเข้าคลิปกัน พามาชมตลาดนัดที่เมืองโบลงกอง เคยบอกเรื่องฝรั่งใส่เครื่องประดับ พวกทองพวกเพชรจิวเวลรี่เครื่องประดับ เพิ่นใส่บองสินะ ในคลิปนะคะ แต่ว่าเรื่องคลิปนี้จะเล่าให้ฟังว่า ร้านจิวเวลรี่อยู่ในห้างนี่หลายกว่าร้านทอง ร้านทองบ่มี ถ้าจะซื้อทอง โอโออัน ขออภัย ถ้าจะซื้อทองแล้วเลือกลายเยอะๆ ลายคล้ายคลึงกับบ้านเรานี่ ต้องไปตลาดเวียดนามแคปมารามาตาอยู่ใกล้ซิดนีย์อันนั้นสิมีร้านทองทั้งทองทั้งร้านเวียดนามทั้งร้านทองไทย มีลายให้เลือกมากมาย อยู่นี่ทองเขาจะขายเป็นออนเนาะเขาจะว่าขายเป็นเส้นละสลึงเส้นละบาทเส้นละหยังสินะบ่แมนบ่แมนคือบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองก็จะ 99.99 ซื้อที่นี่แล้วไปเอาไปเช็คที่บ้านเรา หมายถึงของรุ่นนี้นะคะ อยากรู้นะว่าบ้านเฮาเขาสิรับซื้อบ่ราคาสิจังใดจังซี่นะเขารับซื้อ เราได้ราคาดีกว่าบ้านเฮาเพราะเปอร์เซ็นต์ทองเขาอธิบายเลยร้านทองรุ่นนี้เอาไปเช็คที่ร้านทองที่เซ็นทรัลขอนแก่นเนาะเขาก็ได้ก็บอกเขาว่าซื้อมาเท่านี้เองสินะ ตอนนั้นทองขึ้นพอดี ราคาที่เขาบอกรับซื้อก็คือได้กำไรเพิ่มมานิดหน่อย อันนี้ก็คือถามเพื่อเช็คเช็คซื้อๆนะค่ะ ว่าเออขายบ้านเฮาสิเป็นจั่งใดจังซี่นะบ้านเฮาสิรู้บ่จังซี่นะนั่นล่ะ แต่ว่าคลิปนี้สิบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยไปเดินห้างเนี่ยเห็นร้านจิวเวลรี่เนี่ยเขาก็ขึ้นป้ายเลยเนาะจิวเวลรี่แบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะซื้อร้านนะค่ะยี่ห้อร้านเขา ก็ได้แต่คิดในใจว่าของแท้บ่น้องสินะ <laughs> บัดนี้บัดได้เข้าไปเบิ่งแล้วบัดนี้ รูปแบบดีไซน์งานดีไซน์ของเขาไหมคะ Lunee เคยพูดเนาะว่างานดีไซน์เครื่องประดับ ที่เป็นพวกหินพวกอีหยังสิไหมคะ เขาดีไซน์ได้รูปแบบแบบโดนใจไหม แบบทันสมัยว่าจั่งซี้ซะ โดนใจผู้ซื้อไหม เขาออกแบบได้ดีดีพี่น้อง ในออสเตรเลียเนี่ยมีหินโอปอล งาม หินธรรมชาติของเขานี่ งามงามพี่น้อง เจ้าสิมักก้อนน้อยก้อนใหญ่งามแบบใดมีหมด เขาบ่ได้เฮ็ดโคลนนิ่ง เป็นหินธรรมชาติ จริงๆ ถืกแพงกะมี ถืกมีแพงกะแล้วแต่ แล้วแต่หินสิงามบ่งามส่ำใดเนาะ แล้วเพชรเขาก็การันตีนะคะ วันนั้นที่ถามเขา เขาการันตี 2 ปี นั่นแหละ เขาก็มีใบการันตีถ้าเราซื้อ บัดนี้ Lunee ก็สังเกตอีก สังเกตเพื่อนในสมาคม ในสมาคม ในหมู่ที่ไปตีปิงปองนำกันนำจั่งซี้นะ ว่าเขาใส่อีหยังจั่งใดจั่งซี้นะ กะเบิ่งกะธรรมดาเนี่ย บ่ได้จ้องได้หยังดอกพี่น้อง มันเล่นกะเล่นนำกันคักเนาะค่ะ มื้อละ 3-4 ชั่วโมงเนาะ เวลาไปตีปิงปองเนาะ เวลานั่งพักคุยกันก็คุยกันจั่งซี้นะ เขาก็นิยมใส่อันเครื่องประดับที่เป็น ก็มีบ้างที่ใส่ทอง มีบ้าง แต่บ่ได้แบบหลาย แบบอล่าอร่าม แบบอันนี้คือบ้านเฮาซี้นะ ส่วนมากเขาก็จะใส่แบบอัน อิหยังเขา เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง อันนี้เป็นต่างหู เป็นต่างหู ที่น้องคนไทยเขาขาย ขายตลาดนัดที่ Lunee เคยไปขาย แต่ว่าต้องเข้ากลุ่ม ต้องเข้าสมาคม เป็นสมาชิกในสมาคมแล้วก็เวลาเขาเปิดท้ายขาย เฮาก็จองล็อกไหมคะ ไปขายนำเขา อันนี้เขาบอกเขาออกแบบเอง น้องคนไทย เขาทำเขาออกแบบเองเขาเฮ็ดงามงามพี่น้อง เขาเล่าให้ฟังพี่วันหนึ่งหนูได้นอน2-3 ชั่วโมง เพิ่นเป็นสาวสองเนาะเขาสิมีหัว create ไหมคะแล้วก็ก่อนที่เขาจะทำเครื่องประดับขายเนี่ยที่ออสเตรเลีย เขาก็ไปเรียนสมาคมอยู่ในสมาคมนั่นแหละเขาพี่ถ้าพี่อยากทำพี่ก็ไปเรียนได้นะ ก็ลงเรียนน่ะเขาจะสอน2 ชั่วโมง25 เหรียญคือบ่ได้แพงเลยค่ะ25 เหรียญก็ประมาณ500 บาทบ้านเราเนาะ2 ชั่วโมง คุณเป็นเลยนี่ คุณไปเรียนเนี่ย คุณก็สิรู้แหล่งว่าแหล่งวัตถุดิบที่คุณจะซื้อมาทำเนี่ยแม้ที่ไหนยังสินะเฮาบ่แม่นเจ้าของประเทศเนาะค่ะเฮาบ่รู้ดอกว่าเฮาสิไปซื้อไสอีหยังจังใดจังใดจังซี่แหมพอเฮาไปเรียนเขาก็สิบอกเฮาเขาสิพาเฮาเฮ็ดนะ แต่น้องเขาทำอันนี้ซื้อมา15 เหรียญ200 กว่าบาท คู่หนึ่งเขาออกแบบเองเขาทำได้แบบว่าเขาขายทั้งตามเว็บไซต์ทั้งตามอันนี้เลยนะคะ ทั้งเปิดเว็บไซต์ของเขาเอง ทั้งขายตามเว็บไซต์ใหญ่ แล้วก็ขายตามตลาดนัดของที่นี่ วิธีการเขาไปจอยในตลาดนัด เขาไปรวมกับเขา Lunee ก็เว้าอยู่หลายคลิปเนาะค่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ไม่ได้มีอะไรง่าย ๆ ต้องมีความพยายามอย่างสูงอยู่ไหมคะจังสิเฮ็ดได้เนาะแล้วก็เครื่องประดับอย่างอื่นเนาะค่ะ ก็จะขายที่ไทย ส่วนมากคนก็จะใส่แบบนี้แหละ เป็นหินเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะใส่แบบนี้ แต่ว่า Lunee กับเบิ้งเนาะค่ะ เออร้านเพชรเนี่ยมันเยอะมากเลยที่ห้างเนี่ยว่ามัน4-5 ล้านพุนละนั่นก็แปลว่ามีความต้องการซื้อ ถ้าสินค้ามีความต้องการซื้อมาก คนขายก็สิหลายพี่น้อง ถ้าความต้องการซื้อหน่อย มันอยู่ไม่ได้หรอก อันนี้คือ demand supply เลย ความต้องการซื้อกับความต้องการขาย มันสิ balance กัน ถ้ามันบ่ balance กัน มันก็สิไปบ่รอดกิจการนั่น Lunee ก็เลยว่า อ๋อ มันมีคนที่เขาซื้อ เขาใส่ แต่กลุ่มบุคคลที่เขาชอบใส่ หรือเขาใส่ เราไม่ไปเห็น <laughs> พี่น้องคะ อันนี้มาเฉลย <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เว้าโดนแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง